คุณผู้ชมครับพาไปที่อุดรธานีเหตุการณ์นี้คุณยายคนหนึ่งเปิดประตูบ้านออกมาตอนตีสี่ตกใจสิครับ
อ่ะ
มีพระมานอนเมาแออยู่บริเวณแคร่หน้าบ้านครับ
นั่งก่อนพ่อ นั่งนั่ง นั่งก่อน ให้ผมถามนะประเด็น
นี่ครับคุณวีรพล
เอ้า
แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเข้าไปพูดคุยกับพระอาจารย์มนอายุประมาณห้าสิบเอ็ดปีแล้วเพราะว่าตอนเช้ามีชาวบ้านเขาแจ้งว่าพระอาจารย์มนมานอนเมาอยู่หน้าบ้านเข้าไปสอบถามบอกว่าเป็นพระจริงๆอาตมาขับรถมาจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายมาหาหลวงพ่อจ่อยที่วัดนาคำไปชวน
ค่ะ
กินเหล้าฉันเหล้ากันคนละเป๊กสองเป๊ก เพราะว่ามีงานประจำของบ้านแต่ว่าผิดใจกันเพราะว่าพระอีกรูปอยากดื่มพญานาคอาตมาเนี่ยอยากดื่มเหล้าขาวแล้วก็ขอเงินอาตมาด้วยก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อยอาตมาไม่มีเงินให้เขาเขาไล่อาตมาออกจากวัดก็เลยมานอนตรงนี้ตอนแรกพระอาจารย์มนไม่ยอมรับเลยนะครับว่าฉันเหล้าขาวมาแต่กลิ่นมันหึงจริงๆคุณวีรพลบอกว่าซักไซ้ไปซักไซ้มาบอกว่าพระอาจารย์มนกระดกเหล้าขาวมาครึ่งขวดกระดกทำไมล่ะครับบอกว่าป่วยความดันกรดไหลย้อนกินเป็นยารักษาโรคชาวบ้านบอกผมบอกว่ามันจะเป็นยารักษาโรคแล้วยังไงเราไม่พอใจไล่ไปสึกเพราะว่าทำอย่างเงี้ย ศาสนาเสื่อมเสียแล้วก็มาอาศัยผ้าเหลืองหากินแบบนี้ไม่ได้สุดท้ายคุณวีรพลครับนำพระไปส่งที่วัดบ้านดงยาง พอไปเนี่ยพระก็ยังอยู่ในอาการเมาพูดลิ้นรัวอยู่เลยแต่ก็พูดรู้เรื่องบอกว่าอาตมาบวชมาแล้วเจ็ดพรรษาแวะมาหาเพื่อนจริงๆแล้วก็ยังท่องศีลห้าบางส่วนให้ฟังด้วยบอกว่าแม้ยังเมาก็ยังท่องศีลห้าได้นะพอไปส่งครับพระอาจารย์มนไม่ยอมสึกนะบอกว่าตอนแรกจะขอเงินอีก สองสามหมื่นบาทเพราะว่าถ้าสึกไปกลับมาบวชอีกทีมันต้องใช้เงินแล้วจะให้พาไปร้านทองด้วยสุดท้ายพอพาไปส่งวัดดงยางเนี่ยพระเขาบอกว่าจริงๆชาวบ้านที่เนี่ยแล้วก็พระที่เนี่ยเขาไม่เอาแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะต้องลาสิกขาให้เขา แล้วจะต้องรอหลวงปู่กลับมาทำการลาสิกขาให้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะบอกว่า <laughs> กินเพื่อรักษาโรคเนี่ยกินได้ไหมครับพระนี่ฉันเหล้าไม่ได้นะครับ
ฉันเล่าไม่ได้หรือว่าถ้าเจ็บป่วยอะไรอาจจะต้องประสานกับทางการ
เออ ไปหาหมอเถอะ
หาหมอแล้วก็ไปโรงพยาบาลสงฆ์ให้ทางเจ้าหน้าที่แพทย์รักษาแล้วก็ประเมินอาการรักษาในทางวิทยาศาสตร์
ครับ